สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาปลูกนะครับ ต้น ฟิกนะครับหรือว่าต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ผมได้ ชำกิ่งนะครับ แล้วก็ได้อนุบาลกิ่งมานะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มโตแล้วนะครับก็เลยจะ นำมาปลูกนะครับลงกระถางนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์แบล็กแจ็คนะครับ เป็นฟิกสี น้ำตาลอมม่วงนะครับ ก็จะปลูกอยู่ สองต้นนะครับ ส่วนต้นพวกนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่ปลูกนะครับ ก็จะ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ หาที่ปลูกได้ค่อย นำไปปลูกนะครับ ครับ สำหรับกระถางนะครับ ที่ผมใช้ปลูกนะครับ ตัวนี้เป็นกระถาง ที่เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ประมาณ สิบห้า นิ้วนะครับ ที่บ้านมีอยู่ขนาดเดียวนะครับ ก็เลยได้ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนใครมีใบใหญ่กว่านี้นะครับก็ยิ่งดีนะครับ ในส่วนดินปลูกนะครับ ดินตัวนี้นะครับ ผมใช้ ดิน ลูกรังนะครับ ที่เขาขุดหน้าดินมาขายนะครับ ก็ผสมกับแกลบนะครับอัตราส่วนก็ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมใส่ปุ๋ยคอกนะครับพวก ขี้หมูเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ ผสมแกลบเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่า อยาก ให้ดินมัน ร่วนซุยนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับมันจะได้ไม่แน่นนะครับ รากก็จะ เดินได้ดีนะครับ ซึ่ง ดินบางส่วนนะครับผมก็ได้ใส่ลงไปในกระถางแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำการนะครับ วัดระดับก่อนนะครับ ว่า บริเวณโคนต้นของเรานะครับ อ พอดีกับปากกระถางไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมมันเกินมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเขี่ยดิน ออกสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะได้ระดับ ที่ต้องการนะครับ ไม่เลยขอบกระถางนะครับ ต่อมาเราก็ มาทำการ แกะต้นฟิกของเรานะครับ ออกจากกระถางนะครับ ก็ ถือว่าราก เยอะอยู่นะครับ รากมาเยอะอยู่นะครับ ก็ ถ้ารากเยอะยิ่งดีนะครับ น้องเขาจะได้ โตเร็วๆนะครับ ปรับตัวได้เร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ ใส่ดินลงไปเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่จะใช้ดินถุงนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดินถุงบางยี่ห้อเนี่ย มันมีส่วนผสมของแกลบนะครับ แกลบเผานะครับ เยอะเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ ดินนะครับ เมื่อเรานำมาปลูกเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ รากจะไม่ ยอมโตรากไม่เดิน ต้นมันก็จะไม่โตนะครับ ดังนั้นก็ ลอง เลือกดูดีๆนะครับ ส่วนผมผมไม่ใช้เลยนะครับ พวกดินถุงนะครับ ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็ อาจจะนำน้ำมารดนะครับ ก็ รดพอประมาณก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็ คอยมารดน้ำนะครับ ผมจะ รดนะครับเฉพาะตอนเช้านะครับ ตอนเย็นผมจะไม่รดนะครับ ก็ อีกต้นนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะปลูกนะครับต่อไปนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็อีกประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับ ผมก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะครับ ผมจะเน้นพวกปุ๋ยคอกนะครับ ส่วนใครไม่มีก็ลอง ใส่สูตร สิบห้า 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 นะครับ ลงไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ